อีกแล้วอะนะครับนี่ส่ายใบตาลนะครับ กัดติดง่ายนะถ้าโดนเบ็ดก็เรียบร้อยครับ นะกับปลาช่อนไซส์แว้นๆนะครับนะนะ นี่นะนะดูไม่ต้องวัดเลยถ้ากระปัดติดนะครับนะนะสำหรับกบสายนะ งานไม้นะครับนะนะเบ็ดสองโอถ้ากัดโดนเบ็ดนะ ไม่เหลือครับนี่ ปั่นขึ้นง่ายๆสบายเลยนะครับ กับไม้คล้องนี้นะมีไซส์แว้นเยอะนะครับกบยางก็ก็ได้นะครับแต่กบไม้เนี่ยถ้ากัดโดนมันมีโอกาสได้ตัวสูงนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ